ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาแล้วนะ ผมขอโทษที่หายไปนานวันนี้เราอยู่ใน map meme sea นะครับ เป็น map ที่น่าจะสนุกอยู่นะ ซึ่งผมเลเวล150แล้วครับ ผมแอบไปเล่นมา แล้วก็ผมดวงดีมากนะ ผมสุ่มได้เนี่ย ผลโมจินะครับอุ้ยเป็นผลระดับแดงนะครับ
Wow.
แล้วก็จะไปทำ quest ของผมมันก่อนเนี่ย quest ของผมจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน quest ผมอยู่ตรงนี้นะ quest ของผมนะครับ มันเป็นการให้ตีมอนพวกนี้นะครับ5ตัวนะครับนี่ผมจะรีวิว skill เลย อันนี้ combo จัด สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อ map ไว้นะครับ แป๊บหนึ่งฟาร์มเอ้าไม่โดนโอ้ย เดี๋ยวเปิดอันนี้ดีกว่า อุ้ย นี่พื้นโมจิ มันก็จะฟาร์มง่ายๆนะครับ map นี้ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นะผมก็มันก็คล้ายๆ Blox Fruits นะเนี่ย จริง แต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะครับ Blox Fruits อีกโอ้ย หายไปไหนหมดแล้วโอ้ยใจเย็น โดนเลนนะครับอื้อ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  อื้ออื้ออื้อ ไปไหนแล้วอันนี้ เจ้าหมา เอา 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 มาอ๋อนี่มาแล้วมาแล้ว ปุ๊บ ไอ้ไปไหนละ อยู่ไหนอยู่ไหนมานี่เลย มันก็จะฟาร์มยากหน่อยนะครับเกมนี้ใช้หมัดต่อยเลยกัน จริงๆแล้วผลโมจิในเกมนี้นะครับมันเป็นผลโลเกียนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเหมือน Blox Fruits เนี่ยมันเล่นแบบ Blox Fruits เลยแบบเนี้ย เอ้า มาผมจะมาสุ่มผลละมาดูกัน ว่าผมจะได้ผลอะไรนะฮะ มา ผลอะไรมาดูกัน3 2 1เฮ้ย เฮ้ยผลน้ำแข็ง ว้า ผลน้ำแข็งโอ้เย่ เย่เย่ สำหรับใครที่งงนะครับว่าผมใส่อะไรอยู่เนี่ยบนหัวเนี่ยที่มันเป็นหมวกฟอปป้านะครับเดี๋ยวผมไปให้ดูแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับหมวกฟอปป้ามันก็จะเอามาจากตรงนี้นะครับก็คือมันจะให้เรารับ quest ตรงนี้นะครับเป็น quest ที่3 quest ที่3นะครับแล้วก็ ปล่อย skill ไปนะครับแล้วก็ต้องสู้กับเจ้า เป็นบอสฟอปป้าตัวนี้นะครับ ต้องสู้แล้วมันจะมีโอกาส 10% ที่จะได้หมวกนะครับซึ่งมันก็ drop ง่ายนะ 10% นี่ ไม่ถือว่ายากนะทุกคนเดี๋ยวผมจะฆ่ามันให้ดูนะครับ ต่อยก็ได้นะ เนี่ยไม่กลัวครับไม่กลัวโอ้ย โอเคเริ่มกลัวละโอเคนี่ครับ ใส่ไปอย่างเงี้ยครับ อุ้ย คลิปหน้านะครับผมอาจจะทำคลิปรีวิวผลก็ได้ ไม่รู้นะว่าผมจะได้เล่น map นี้อีกเปล่าแต่ map นี้สนุกนะครับ สนุกจริง อ่ะตายแล้วเนี่ย ข้อดีของตีบอสตัวนี้นะครับมันจะได้ gem นะครับ แล้วถ้าสำหรับใครที่งงว่า gem มันเอาไปทำอะไรก็เอาไปสุ่มผลนะครับเป็นสุ่มผลกับเจ้าด็อกนะ ไปเราก็ไปกันเถอะ พูดมากและรับ quest เลย ทำ quest ดีกว่า ฟาร์มอย่างเดียว ไม่สนใจด้วย เลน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 เลลี่โอ้ย ต่อยเลยอ่ะ มันตีแรงอยู่นะครับระวัง ตีแรงอยู่นะเอ้าโลเกียแล้วเหรออ้าวฟาร์มสบายเลยทีนี้ โลเกียแล้วนะครับ โอเค ฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับ มาครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็ไปฟาร์มตังมาแล้วเดี๋ยววันนี้เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมจะสุ่มผลให้ดูนะครับมาดูกันว่าผมจะได้ผลอะไรก็คือผลโมจิมันไม่ได้ออกยากนะครับมันออกง่ายอยู่นะ เนี่ย อุ้ยเกลืออีกแล้วเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อันนี้จะเป็น shop อะไรอ่ะอันนี้ shop ซื้อนี่ป่ะ เนี่ยเป็นคาตานะนะครับเดี๋ยวผมจะลองซื้อดูนะ คาตานะนี่เหรอ จะลองดูนะว่ามันฟาร์มดีป่ะ ผมไม่ใช่สายดาบนะส่วนมากผมจะเล่นเป็นสายผลนะครับผมจะลองดู ฟาร์มดีไหมโอ้โหไม่ได้อัพก็ถือว่าน่าจะดีเดี๋ยวผมมาดู skill คาตานะก่อน เป็นขึ้นดาบ แล้วก็ฟาร์มได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ถ้าฟาร์มนะ อันแบบ เริ่มเล่นใหม่ก็อย่างนี้นะครับเริ่มเล่นใหม่อะไรอะไรมันก็ยากนะครับแต่ก็ถ้า <coughs> ได้ผลดีๆมันก็ฟาร์มง่ายแล้วเนี่ย ต่อยนี่แล้วก็ใช้เป็นโดโฟลนี่ จะลอง สำรวจเกาะนี้ก่อนเพราะมันไม่มีอะไรแล้วนะ นี่คืออะไรอ่ะ แป๊บนึง กลัวเหรอ ลาวาฟลปลา คลิก ไม่มีอะไรอ่ะโอเค ลองคูฟอป้า quest อะไร อ๋อ เฮ้ยทุกคนผมอยากลองดูนะว่าคลิกแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มาลอง มาเดี๋ยวก็ รอดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมคลิกให้เสร็จแล้วผมก็มาสรุปนะครับว่าได้อะไรโอเคไปกัน โอ้999 1,000แล้วครับทุกคนอุ้ยเราได้เป็นฟอปป้ามาเหรอเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าฟอปป้ามันคืออะไรนะเขาบอกว่าเป็นเหมือนอุ้ยนี่ไงมันเป็นอาวุธนะครับ เนี่ย equip ละฟอปป้าเป็นไงวะไหนๆเขาดูหน่อย เป็นอาวุธอุ้ย เป็นอาวุธนะครับ เป็นแบบถือแมวฟอปป้านะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า มันทำอะไรได้นะ มาดู skill หนึ่งกัน skill หนึ่งก็ อุ้ย เฮ้ย คุ้ม ทุกคนว่าคุ้มไหม เฮ้ย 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 หัวคุ้มนะ ผมลองไปใช้ฟาร์มดู ลอง นี่ปะ quest ผมอยู่ไหนเนี่ย นี่ quest อะไร ไม่ใช่ อันนี้ quest 200นะครับ เดี๋ยวผมหา quest ผมแป๊บ quest ผมอยู่ตรงไหนกันนะ เมื่อกี้กดนี่ quest ตรงนี้ อ่ะลอง ปึ้ง ปึ๊บปึ๊บโอ้แรงแรง ลูกนี้ผมน่าจะเล่นสายดาบนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ อาจจะเป็นของ rare ที่คนอื่นอยากได้ก็ได้นะ โอเค ก็ถือว่า คุ้มอยู่นะครับ แต่ว่าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมไปสุ่มผลก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีตังค์เยอะมาก เย้สิ่งมาแล้วนี่ครับที่สุ่มผล ไม่ มา เราสุ่มได้2ครั้งนะครับ มา ครั้งแรก Invisible โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย อ่ะครั้งที่2ขอ โอ้โห นี่นะครับ Invisible เก็บ อันนี้ก็เก็บนะครับ เก็บไป นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวผมต่อมาแล้วก็มาสำรวจ เกาะเหรอ เพราะว่า ขี้เกียจฟาร์มนะครับ อันนี้อะไรอะบอสเหรอ เดี๋ยว อันนี้เป็น quest 6โหยบอสอะไรเนี่ย โอเคนะครับ แล้วก็มา สำรวจเกาะกันต่อ เฮ้ย อันนี้อะไร เฮ้ย เฮ้ย อันนี้อะไร อยากเห็น อยากเห็น อยากรู้ อยากรู้ อยากรู้หมด ผมเห็นเหมือนมีอะไรตรงเนี้ย อะไรอ่ะ อ๋อ damage tester อ๋อ นี่เหรอครับทุกคน นี่ อันนี้เป็น damage tester นะ ใช้ฟันได้ด้วย อุ้ยแรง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  แรงอยู่ เฮ้ย ต่อมานะครับ แล้วก็ฟาร์มให้ถึง เลเวล 200 กันเลย let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมก็ฟาร์มจนถึงเลเวล 200 แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ผมน่าจะมา quest ตรงนี้นะ เท่าที่ผมเห็นนี่นะครับเป็น quest เลเวล 200 เฮ้ย แต่ผมเห็นอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ คืออะไร อ๋อ มา อันนี้คือเปลี่ยนทีมนะครับ ไอ้ฟาร์มตรงเนี้ย ฟาร์มครั้งแรกอ่ะ มันอาจจะยากนะทุกคน แต่ก็ฟาร์มไปเถอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยาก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 เลยเนี่ยยากเลย ฟาร์มยากนะเนี่ยโอ้โห โอ้ นี่ใช้นี้ช่วยด้วย นี่มา เนี่ยมันต้องใช้หลายๆ skill นะครับ ช่วยกันนะหยุดหยุดมัน ฟาร์มยากนะทุกคนถ้าฟาร์มใหม่ๆ แล้วผลยังไม่โลเกีย ฟาร์มยากมากเลยผมอยากจะบอกให้ ครับ เมื่อกี้ผมก็ไปฟาร์มมาโห นานเหมือนกันนะกว่าจะถึงเลเวล200เออแล้วมัน แล้วบางคนนะที่อยากให้ผมเล่น Blox Fruits ก็ เดี๋ยว ผมว่าฟาร์มตรงเนี้ยมันเริ่มยากแล้วเดี๋ยวผมไปสุ่มผลแก้เศร้าก่อนครับ เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะ ผมฟาร์มเงินมาตั้งนานแล้วไป เราก็มาสุ่มผลกันตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้แหละ เฮ้ยทุกคน ทุกคนคิดว่าแบบ มันจะได้ปะแบบผลแร่ๆอะ ผมเห็นนะมันมีผลเนี่ยผลฟอปป้า ดีอยู่นะมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ย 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 โมจิ โมจิ โมจิโมจิ <gasps> ทุกคน โมจิ โอ้ my god ผลโมจิ โอ้ เฮ้ย ผมดีใจมากเลยอะ เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยเก็บเลย อันนี้นะครับก็เราได้ผลอะไรมาอีกอะผลสปินนะครับ แล้วก็ได้มาอีกผลหนึ่งนะ เป็นผล invisible นะครับ เป็นผลล่องหนนะครับ เฮ้ย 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 ดีใจแล้วเนี่ย ไม่คิดว่าจะได้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ผมก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า อยากให้ผมเล่น map อะไรนะ โอเค คลิปนี้ผมขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย